สวัสดีค่ะนกแก้ว ชาแนล นะคะ วันนี้พามาเลาะดูของสวยๆงามๆค่ะ นี่เลยค่ะ สวยจริงๆ สวยมากเลยค่ะตัวนี้ แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะลอง แล้วก็มีรองลงมานะคะรองลงมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะจำพวกนี้เลย สวยจริงๆนะคะ ใครอยากมามาได้ค่ะ ของสวยๆงามๆค่ะวันนี้ นี่เลยค่ะ ดูเลยค่ะ สวยจริงๆ แล้วก็จะมีหยกนะคะ ประเภทนี้เลยค่ะ นี่ค่ะหยกก็สวยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ตะบองยักษ์ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยจริงๆ ใครจะมาหาซื้อไปเพาะไปขายก็มาได้นะคะ ตลาดไทยจ้า วันนี้ นี่ค่ะสวยมากเลยเนี่ย หางม้าลายนี่ค่ะ เนี่ยสวยจริงๆเลยอ่ะ โอ้มีแต่ของสวยๆนะคะร้านนี้ มาได้เลยค่ะ สวยจริงๆเลย นี่ค่ะ คนที่รักไม้ประเภทนี้มาได้เลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ ใครสนใจมาได้มาได้ค่ะ ก็ชมภาพไปเลยนะคะ นกแก้วจะพาชมภาพ นี่ค่ะสวยงามมาก ตัวนี้ค่ะสวยจริงๆ ร้านนี้มีแต่ของสวยๆเลยค่ะ ใครสนใจมาได้เลยนะคะ มาเลยค่ะมาเลย สวยจังเลย นี่ค่ะ อุ้ยนี่ก็สวยนี่แปลกตาดี นี่ค่ะ แปลกตามากเลย นู่นค่ะโอ้นู่นก็สวย โอ้นี่ก็สวยนู่นนู่นเป็นดอกสวยจังเลยสี สีสวยค่ะตัวนู้น นี่ค่ะ เราก็เลาะกันเลย นี่ค่ะเลาะเลาะเลาะเลยค่ะ สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นย่อมย่อมลงมาหน่อยนะคะ นี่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 ค่ะสวยจังเลยนี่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  ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยมากค่ะนี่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  ตัวนี้ก็สวยค่ะสวยจริงๆเลย นี่ค่ะร้านนี้สวยจริงๆค่ะ ทุกอย่างมีแต่ความสวยๆค่ะร้านนี้ มาดูกันเลยค่ะ นี่นี่ค่ะนี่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 ก็สวย นี่ค่ะสวยค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ นี่ค่ะแปลกตามากเลย ต้นนี้แปลกตาค่ะสวยด้วย เขาเป็นแบบนี้เลยจ้า นี่จ้า สวยจังเลย สวยมากเลยนะคะ ใครสนใจใครติดต่อใครอยากเพาะเลี้ยงมาได้นะคะ ตลาดไทยค่ะ ของสวยๆงามๆอยู่ที่นี่เลยค่ะ มีแต่ของสวยๆค่ะ ตลาดไทยนะคะ ใครสนใจมาได้เลย นี่ค่ะ นี่ก็สวย มาได้เลยนะคะ สนใจใครสนใจมาได้เลย ตลาดไทยนะคะ ตลาดต้นไม้ของตลาดไทยค่ะ มาได้เลยค่ะ มีแต่ของสวยๆค่ะ นี่ค่ะ เขากำลังเพาะเลี้ยง ตัวนี้ก็สวย นี่ค่ะกำลังเพาะเลยค่ะ อันนี้ราคาห้าสิบบาทต่อกระถางนะคะ นี่ค่ะสวยทั้งนั้นเลย คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ ติดตามนะคะว่าคลิปหน้านกแก้ว ชาแนล จะพาไปเลาะที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กันตัวนี้เลยค่ะ ของสวยๆงามๆนี่ค่ะ ร้านนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้ก็มีแต่ของสวยๆเลยจ้า สวยจริงๆเลยจ้า ดอกไม้ประดับประดานะคะ ตัวนี้ อันนี้กุหลาบค่ะ ด้านหน้าสวยจังเลย สวยจริงๆเลยค่ะ